กินบักย่อมมือละสองกระตาแกงผักขาใส่นอไม้สามหม้อก็บ่พอกินก็กินกระดอแกงปลาคอตั้งว่า7 กิโลหมากแตงโมอีก3ส่วนส่วนที่กินลงทอง ขั้นของแพงขึ้นเดี๋ยวนี้ ขั้นของแพงขึ้นเดี๋ยวเติมแล้วนะบาดนี้เอาเงินไปฝากไว้น้ำเจียว คือพ่อพอดีช่วงนี้มันขอบ่ใครได้ซะแล้วบาดนี้ โอ้ยมาหอดหมองนี้มาคือจังเฮียนเซียวแต่เนาะบาดนี้
ขอเปิดตัวเสี่ยวของชู้ชกณบัดนี้ แสดงโดย
คนว่าเตีย
คนคักๆแน่ๆนี่ล่ะ
คนมาแตาสาย
คนมาตั้งแต่ทางอื่นพุ่นละ
ระวังบันไดนะโอ้ยพี่พอ โอ้คือครับ
ท่านใดก็สามารถสร้างบ่มีผู้มาเฮ็ดให้แท้นอ ไผก็
ฉันนี่แหละฉันนี่แหละฉันนี่แหละ
ฉันคือไผฉันคือไผฉันคือไผ
ซุยซุยซุย
ไหว
ซุยแหม่ซุยสโก
ช่วยใส่คือบ่ค่อยได้ยินจักเที่ย
ว้ายจะได้ว่าบ่ได้ยินจะได้จะวางสาร
ช่วยทางไหน ไปหยังมาหยังเลยเจ้านี่
เดี๋ยวนี้ว่าสิมาเอาเงินที่ฝากไว้เดี๋ยวเสียว
เอาเงินจังไหนอีก
เงินคักๆแน่ๆเอามาฝากก็เพราะมันเอามาฝากซื่อๆได้มีหอดหลักหอดฐานพยานหอยไทยว่าผู้ใด
จักเหลียวเจ้าของบ่เคยมีคนเอาเงินมาฝากจักเที่ยดอกซุมื้อนี่
บ้ามาคือเสยแต่ใส่เงินเขาแล้ว
ง่ายไปใส่ก็ได้เด้สิมาว่าพ่อยๆบ่ได้เด้
ไอ้เบิ่งสิอ่านสู่ฟัง
เอาอ่านเบิ่ง
ฟังนะเพื่อนเกอเจ้าจะเผลอเจ้าจะพัง12 กุมภาเราเงินมาฝากเป็นจำนวนเงิน400 บาทพอดี ในทะเบียนก็มีประทับตาเรียบร้อยพร้อมกับลายเซ็น ถ้าโตไม่เห็นโตว่าไม่ใช่มีลายเซ็นคัดไทยผู้ใหญ่บ้านจรินทมเจริญ
ว้าย
เอาผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่มาเซ็นมันธรรมดาเด้
โอ้ย โอ้ยอย่าสมาบอกก่อนเรื่องผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่เบิดเซ็เอาเส้นนังเส้นนัง
โอ้ยจังสี่ได้ไหมคือว่าสิเว้าได้ไหม หน้าอยู่นี่ก็บ่เห็นอยู่
ลูกสาวพาม
มาอยู่นี่ก็บ่เห็น
แม่น
ฟังบ่ขัดติโลนี่
ว่าจะได้ก่อน
บ่แม่นหน้าน้อยนางน้อย
เอิ้นมาเบิ่งก็ดูกันว่า
นางน้อย
เอิ้นมาเบิ่งก็ดู
โอ้ย
สวดให้อมิตตาเนี่ย
ล่ะ เอ้ยล่ะเอ้ยอมิตตา เอามาฝากไล่ไว้แล้วมันก็ไปหาของมันขอบ่ได้มันเลยสิมาถามเอาเงินขึ้นพอกระจนใจล่ะเอ้ย
ยะแต่โส
พอกระได ที่ให้ลูกว่าจังใดละเบิ่งแน่ข้ามกับสมัยขี้ลายอุบาทอุบายเถอะ จะไปขี้กาขี้เกียนหนวดเข้างานสกปรก
คันบ่ขี้ไล่มันก็ได้เมียบ้านนี้เท่านั้น
ดีๆกระดอ เป็นพระเจ้าเป็นเจ้าอาวาสบ้านเฮานี่ล่ะบัดนี้เพิ่นให้พลละร้อยว่าท่านเอาบ่เงิน
อ้าว บ่เอาจังไหนประธานสิว่าเงินคือเกียร์หีเมียคือไตไก่ที่จังสิบ่ให้เอา โอ้ยยังเคียงเคียงยังเคียงเคียงสาธุ สาธุจัน สาธุสาธุ สาธุสาธุพี่หนาพระผู้ขาเล่นอีกุเด้อ
สาธ
เจียว
แต่ว่าเจื้อหนาผู้ขาเจียวเอ้ย
ว่าจะไหนอ่ะเจียว
เอาจังสี่ซะเอาจังสี่ซะเฮาก็หมดความเบาหมดความรอหมดความอ้อยแล้วล่ะแล้วแต่โตเด้อบัดนี้เด้อ
ว่า
คันบ่อยากให้เงิน400เสียซื่อๆก็เว้าให้มันได้ คันเว้าบ่ได้เฮาบ่สนเด้อเว้าเอาเด้อ กูมาทางนี้ดอกเว้าเอา
เงินทองกูไปขอแม่นไปที่ขีนได้ เอาประทาว่าเดียวดีเด้อ ตามที่เคยใส่ของดีมาแต่ก่อนบ่เคยผิดพลาดพังขอได้ว่าดังหวัง เดี๋ยวว่ากันบ่เคยผิดพลาดพัง
โอ้ย
ว้าวเร็วกันลืม
ลืมซะก่อน เอามีตาตาเอ้ย
วะ
ขันพนางเป็นหนองไอสิขอดอกเป็นหวย ขันนางเป็นขันบวยไอสิขอเป็นน้ำแข็ง ขันนางหักนางแพงไอสิขันเอาซ้อนเอาพ้นตัวดอกอมสิขอเดดอกมือเดดสิเสียเป็ดเสียหมูจะกี่โตสิหาไว้
เสียรถหมูไทยกี่ซื้อๆมันจะแพงไปอย่าง
ขอใจใส่ตันหูทางปะเขานางก็สงลามขออาบน้ำห่วมหวยกินกล้วยมันห่วมมี อมิตตาเอ้ยไอ้เจ้านี่
คือพอคักวะ
มาซอยดอกพวงแทนเอาไปแทนมุนมังให้เบิ่งแง่งมูลนาย บ่เอาไปเป็นนายบ่เอาไปเป็นขี้ข้า เอาไปเป็นพันญาเอ่ยน้องหรือเป็นแม่
แล้วมึงจะมาเพิ่มตะกูอะไรเนี่ยก็ได้โอ๊ย
บ่เอาไปเป็นแข เอาไปเป็นผู้สร้างนางสิโอดังลื
ว่าให้เพิ่งพอเสเพิ่งไผ่เสพุทธ
อ สมบ่ เอาสัตย์สินเป็นคำเว้าเอาความจริงเป็นคำกล่าวหรือหากแม่น้องสาวมีคนจองเอาไว้แล้ว ให้จ่าตานต่อผีพาม
ยาวเลยยาวเลย
นั่นล่ะนะ พานางเอ
ไล่รถ้
ย
ไล่รถ
ตาพามเถ่ามองนาง
เป็นสิไหม
จะมาขึ้นลูกบอกกินบันหกกองแต่นอกบัน
มันคือแงนขึ้นฟ้า
ตั้งดีๆตั้งหันหน้าไปใส่เพิ่นได้ไหมตั้งให้มันอยู่ได้ไหม โอ้มากูกับมึงเหรอเด้อ
เป็นจังไหน
เอานั่น เอาเราคาถาเบิ่งเที่ยว
นะโมตัสเสียอะระหะเตียเสียเมียเสียพุทธเสีย นะโมตัสเสียอะระหะเตียเสียเมียเสียพุทธเสีย นะโมตัสเสียอะระหะเตียเสียเมียพุทธเสีย
หลบกินเด้ อมาเบิ่งเอาได้
เคาะน้อยๆตัวทอแม่ไก่เคาะใหญ่ๆตัวทอแม่งัวแม่กล้วยนอนตื่นสวยก็อีสันเกดี
ห้ามกำลังท่องคาถา
เสยเลย
แม่นบ่
เอาบ่ได้ปองนี้ว่าไปบ่ไม่ไงตัว
บ่ท่านได้สิ
มีสูงมีสูงไม่โยงสูงกว่าไม่ยางรถเกียร์ลมทับทางถือรถแท็กซี่มุนอาญะได้ซองโอ้ยอยากยิ้มน้อยได้อยากยิ้มน้อยได้บาทนี่
ใส่คาถา
เอาคาถาสมัยใหม่ อนัมมันอนัมมันตัด อนัปปัทเยอปฏิเทเทนาอปาติยาอปฏิเทเทคืออปาติยาอปฏิอืดคืนคืน เรียบร้อยวะเป็นได
เดี๋ยวเดินหนง
เท่าสิจองเดือ อันว่านางนาไทย แขนคังอยู่ในสวน รับป่า
ผู้จะวันเหี่ยวพามเด้
พอพามเอ๋ยแม่นสิทุกข์ยากให้ สิขอ เข้าห่วมเฮียง
มึงอย่าเห็ดขักไหลเด้อบ่ได้เมียได้เท่าเอ้ย
เหลือแห้งพ่อแม่เลี้ยงจนนางใหญ่สอนสาว คันสิกินคำจาบ่แม่นของคุณบาน แล้วจึงว่ามอบให้แล้ว บ่ชินเจ้า
ขอบคุณขอบคุณเด้อ
ดอกพอ พามนั้นนอกนา
ไปเอา
ตาพามเอ้
พอพามเอาเงินเอาเงินเอามีตัดตามาเอาเงินค่ารถ
ยโอ้ย นา จังสันละพอพา
อ้าวหลังจาก สู้ศกในอมิตตาเป็นภรรยาแล้วต่อไปเป็นการต่อไปนะครับรวมบางตัดตอน แต่ว่าวันนี้
พ่อใหญ่เหล่แต่ตะกี้เราเป็นใหญ่ตัวข่อยเราไปเอาอย่าทิ้ง
ขอเสียงปรบมือให้ชูศกอมิตตาละกาปอ บันนี้
ก็มานางทำแล้วข้านิ่งปองทั้งสิไป ว่าโอ้น้อง ฝันอย่างนี้ขันกูหนาวในห้องกูสีปี
มันบายใสมาที่แน่ผีนั่นน่ะ
อุ้ยกระบายหัวนั่นล่ะก้อนพระเจ้าพี่
มันบายหัว บายใสอีกล่ะ
อุ้ยกระบายแน่ทุกมองนั่นล่ะเนาะจะมาที่ ตกใจลุกขึ้นตื่นมาจังสลับพระเจ้าพี่
โอ้ยมันได้ควักพระเนตรน้องสองคำออกมาสันติลา
แม น โอ้ยเป็นตายานให้พระเจ้าพี่คิดว่าบาไดมาที่ยัง
ดอกหลามันเป็นเรื่องฝันตัวฟังเด้อพี่แก่ความฝันให้ฟัง
ว่าในพระเจ้าพี่โอ้ยมาที่แห่งใจพอดี
เน่ มาที่เป็นยังว่าเก้าเสียมสิบเสียมบ่ทอเสียมไม่แข็มเสียไปเขาออกสิบเฮาเก้าเฮาบ่ทอเฮาเดือนนี้กับเดือนเกียงอาสิบเสียงโนเศร้าเสียงบ่ทอเสียงหลอกเมียงห่วงงามกันเก้าห่วงสิบห่วงบ่ทอห่วงดักเมียน้อยกันเก้าข่อยสิบข่อยบ่ทอข่อยบะยาง
น้ำพอเดี๋ยวแม่สิเข้าป่าหาหมากไม้นะลูกเนาะป่าลูกมาไปอยู่น้ำพอจะไปเล่นไก่อาสมพอเด้อ โอ้ยเป็นตายานขึ้นอย่างเดินในโคกในป่ามาลูกมา แก้วแก่นกันหา ทางชาลี่หาอยู่ข้องค่อยทา ถึงเวลาแล้วมาที่นั่งสิเข้าป่าสิไปหาหมากไม้มาไว้กับใส่เพื่อจังสลับพระเจ้าพี่ ไอ้น้องฝากลูกกันหาชาลี่เนเด้อ
เอาเป็น
ให้กล้วยกะแก่น้ำกาคือพ่อเหิมเหิมเนาะ มันวันนี้คือโลนเต็มดินเต็มดอนอยู่เนาะ ไม่นี่มีแต่ของเคี้ยวขืนกินบ่เป็นพ่ออ่อนๆฝูงกระแตและกะจอนวันนี้ตั้งหากลาย ตาเลี้ยวกายไปหนาหาพวงมากคงเบื่อ ตั้งแต่ก่อนบอกเคยเป็นมีแต่พวงมากใหม่ หาได้ง่ายได้ ติ
เป็นล่างบอกถือแล้ว
ตากระดางสองข้างสะเมนมัว พื้นอยู่ สิกลับบ้านเดี๋ยวนี้ มาที่ก็สิกลับมาท่านใดดอก เลี้ยวเบิ่งหมากไม้หมากไหล หัวเปียวหัวเสียงนกนั้นผ่านเลยทวงเวินเวิน สิไปอื่นก็คือกันมาที่เอ้ย หัวของมันหัวก่อยผากพ้อยหายเกียง ไอ้นี่น้อง
ระหว่างทาง
หมากใหม่กับบ่ท่านใด
เวสสันดรได้สมบูรณ์
น้อยก็สิไปต่อกะ ขอใหม่บ้างนี่เป็นหยังคือมุนเอเลเนาะ เป็นหยังเนาะ
โอ้
โยกะเยกเด่นตันตอนปองทาง ตัวนึงเปลี่ยนเป็นได้เสือเหลืองตัวขนาดห้าลา โอ้ย เสือมาตะไซนี่
เสือ
มือจะเว้นก็ โอ้ย อ่านว่าน้องคันน้อยมาที่นางเลยบอกว่า น้องนี่นะ หากเป็นเมียคู่แก้วองค์พระเวส ได้มาหาหัวมันอยู่ป่าดอยแถวกวง ไปเพียนเลี้ยงเวสสันดรทั้งลูกอ่อน ขานี้ อุ้ยเสียไปแล้ว อุ้ยมาที่สิฟ้าวกลับบ้านก่อนเนาะ ตาสิคำเลี้ยงลงแล้ว ป่านี่เบอตาแจวสิคอยทางเยี่ยมพอ น้ำ
สองกันหาจะรีเจิมเก่า
พามาขอแล้วพามาขอแล้ว
สิจาเว่าว่าจังไดพี่น้องเอ้ยบัดนี้ฟังจาก
สวัสดีครับผม พามาขอแล้วพามาขอแล้วเอาใช้ถุงนะเฮา
ภาพที่จบไปแล้ว
<laughs>
ว่าไปยังล่ะพ่อพามเจ้านั้นมาแตใส เจ้านั้นเดินทางใดสันไหนให้ไขบอก เจ้าเดินจากห้องเมืองแก่ทิศไหนใจประสงค์แท้ไม่เท่าไหร่ไขบอกพ่อแม่นั่นเน่าบ้านทิศไหนเนาะพ่อพาม
โดยไปหน่อย เดี๋ยว
พ่อให้สมจะเล้าลา สองล่าได้กินนมสักบอลกันกินนมได้จูสาแล้วจังสิท่านดอกให้กินนมสักก่อน
ใส่มาเป็น ซี่สั่งท่านเทท่านถอดสั่งงอนยอดดอแด สั่งมาเตียงใส่แต่เมียแต่พระองค์เอ้ยยานเมียสันวะให้ไงให้นะสันที่ให้กับยาสีนะ
พราหมณ์สัพพดลจะมาเรียกคนให้ได้ต่างบาทา บ่พาม อันนี้แหละสองคณะนี่ โองกษัตริย์จอ สันดอนพญาเวทพามมันจิตไกลได้ แล้วญาติ
ฮัลโหลครับ
ก็ได้ดึงกันหาชาลี
ฮัลโหลครับ
ไป เรื่อยๆที่ไปผู้ดัง
ฮัลโหลครับ
หันหน้าไปทาง
ได้ยินป่ะครับ ได้ยินครับ
เมืองกะลึกกะล่าหรือว่าเมืองประจันตคาม เมื่อบักแตงโง่เลยบัดนี้โอ้ยบัดนี้พอเจอนั่นนะครับ มาจากถึงบ้านนางมาที่ไปเที่ยวป่าพี่น้องเอ้ยไปเที่ยวหาหมากไม้พระท่านได้กล่าวมา
ดีข้างดีข้าง
ที่ กะไปหาหมากไม้
ดีข้างดีข้าง
จะนอนกัดอยู่ที่อาสมศาลาเอาตอนนี้เราฟังจาก
มาแล้วมาแล้วของแท้มาแล้ว
นั่งมาที่แล
ดี้ข้างดีข้าง
ว
ถอยไหมครับถอยไหมถอยไหมครับถอยไหม ครับผมครับ เอาแล้วแล้วแล้วลูกเอาแล้วแล้วอีกเอาอีก หันหน้าทางนี้ลูกหันมาทางนี้ จะฟ้ามาจะฟ้ามาเห็นแล้วกัน ขอบักแตงใจบักแตง
ถึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กินไอติมมาหัวมัน กันโอกะสันแขนทั้ง น้ำไผ่ปาดก่อลังน้ำแก่นแถวปาดก่อหนา
เอาเงินเอาเงิน
ปางกองกาตา ตาผานางเลยสาเมนอยู่ใจใจ สิไปหน้ากะบ่คุณ นางเลยเกินก่อนว่า เล่ลงมา เฮ็ดแล้วหอลำ
อย่างใครมาทิ้งเอ้ย เห็นแต่นางขนอนตาย เงียบหายดอกใจโลน้ำน้ำ พระเวทมองนางนี่ว่าลูกไม่ว่าผัวไม่ว่า เมีย ตายไม่เหลือหนีไม่พ้นห้าม ไม่ฟัง นางคนท่านได้ ตายแค่ตัวนี้ ยังมี ชีพจรเต้นอยู่ พี่กระบายเอาได้กันพี่ขึ้นมาเป่า เอ้ยจังว่าสามเราแล้วพระนางลาม กะเราคืนนั่นละนา มาเท
กันหายไปทางใดเชอรี่อยู่ทางใดปะเจ้าพี่
โอ้ย
ลูกเข้ามาละบอ
เป็นผู้นำสัตว์ขามปณิพานในคนฟังเลย สาธุ
การแสดง บทบาทอธิษฐานเรื่องพระเวสสันดร จากกันที่หนึ่งแห่กสิกันนคร ไป เช่าเมืองสีที่ ได้ไปขออัญเชิญพระเวสเข้าเมืองในกันที13เวลาบ่าย 2 โมงตัวแสดงในเรื่องลูปลอ ดีครับทั้งกันหาเชลี่แม่นางมาที่เจ้า แม่นางพุทธดีเงาเสียงทั้งเจ้าเมืองทั้งไทเจ้าข้องเมืองศิริราช เพื่อนอุ้งอาจแท่บาดเมื่อก็เยือนยอ บทต่อพ่อพามเถ่า
บ่แม่นอันนี้เด้
นั่ง คุกยางเกียรแต่คนพังพอม ขอสร้างแก้วเมือง บทและเรื่องตามฮีต 12 ตามทำนองคันลองผู้มีมีด บัดนี้เพชรใหม่นครธมบ้านโคกทม ขอจบในบทเรื่องจากกัณฑ์ที่ 1 ฮอดกัณฑ์ที่ 11 ส่วนกัณฑ์ที่ 12 13 ก็จะเป็นการแห่ผะเหวดเข้าเมือง ขอขอบคุณพี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนเด้อ พี่น้องเมยวดีไปปรึกษากันก่อน